EP 1111 ศาลพิพากษาว่า กำนัน ไปทำการจับกุมคนค้างเงิน รัชชูปการตามคำสั่งอำเภอ โดยไม่มีหมายจับโดยเชื่อว่าเป็นคำสั่งชอบด้วยกฎหมาย แม้จะได้ใช้กำลังในการจับกุมนั้นด้วย ก็ไม่มีความผิด คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1501 ถึง 1502/2482 นายจอจาน โจทก์ อัยการชลบุรีโจทก์ นายจอจานจำเลย ข้อเท็จจริงทั้งสองสำนวนได้ความว่า นายจ่อย ค้างเงิน รัชชูปการกรมการอำเภอได้ออกหมายเรียกให้ไปยังที่ว่าการอำเภอ นายจ่อย ได้รับหมายเรียกแล้วไม่ไป กรมการอำเภอจึงสั่งให้นายบุญทัน ผู้ใหญ่บ้านรักษาการในตำแหน่งกำนันจับตัวส่ง ครั้นวันเกิดเหตุนายบุญทันไปบ้านนายจ่อย บอกให้นายจ่อยไปอำเภอนายจ่อยไม่ไปนายบุญทันจึงเข้าจับ จึงได้เกิดเหตุใช้กำลังปลุกปั้มทำร้ายกันขึ้นศาลชั้นต้นเห็นว่า นายบุญทันมีอำนาจจับนายจ่อยได้ เมื่อนายจ่อยไม่ยอมให้จับโดยดีนายบุญทัน ก็ใช้กำลังได้ ไม่เป็นผิด ส่วนคดีที่นายจ่อยขัดขวางไม่ยอมให้จับ ทั้งได้ใช้กำลังต่อต้านเจ้าหน้าที่ด้วย จึงมีความผิดตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา 119 จึงพิพากษาให้ปรับนายจ่อยส่วนนายบุญทันให้ยกฟ้อง ศาลฎีกาเห็นชอบด้วยศาลอุทธรณ์ว่าการที่นายบุญทันไปจับนายจ่อยนั้น คดีพอฟังได้ว่า ได้ทำตามโดยเชื่อว่าเป็นคำสั่งอันชอบด้วยกฎหมาย ตามกฎหมายลักษณะอาญามาตรา 52 เมื่อนายจ่อยขัดขวางไม่ยอมให้จับนายบุญทัน ก็ย่อมใช้กำลังได้ตามสมควรในการจับ จะเอาผิดกับนายบุญทันไม่ได้ ส่วนสำนวนอัยการเป็นโจทก์นั้นศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยศาลอุทธรณ์ว่านายบุญทันไปจับนายจ่อยเรื่องไม่เสียเงิน รัชชูปการ ตามคำสั่งกรมการอำเภอ โดยไม่มีหมายจับนั้น ไม่ถือว่าเป็นการกระทำตามหน้าที่อันชอบด้วยกฎหมาย ตามนัยยะแห่งกฎหมายลักษณะอาญามาตรา 119 เพราะ เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจัดจับผู้ใดโดยไม่มีหมายจับมิได้ เว้นแต่ จะเข้าข้อยกเว้นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 78 จึง พิพากษา ยกฟ้องโจทก์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 78 มาตรา 78 นี้แก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่ 22 พ.ศ. 2547 บัญญัติว่า พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจจะจับผู้ใดโดยไม่มีหมายจับหรือคำสั่งของศาลนั้นไม่ได้เว้นแต่ อนุหนึ่ง เมื่อบุคคลนั้นได้กระทำความผิดซึ่งหน้า ดังได้บัญญัติไว้ในมาตรา 80 มาตรา 78 อนุ 2 เมื่อพบบุคคล โดยมีพฤติการอันควรสงสัยว่าผู้นั้น น่าจะก่อเหตุร้ายให้เกิดภยันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินของผู้อื่นโดยมีเครื่องมือ อาวุธหรือวัตถุอย่างอื่นอันสามารถอาจใช้ในการกระทำความผิดมาตรา 78 อนุ 3 เมื่อมีเหตุที่จะออกหมายจับบุคคลนั้นตามมาตรา 80 ตามมาตรา 66 อนุ 2 แต่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ไม่อาจขอให้ศาลออกหมายจับบุคคลนั้นได้ มาตรา 78 อนุ 4 เป็นการจับผู้ต้องหาหรือจำเลยที่หนี หรือจะหลบหนีในระหว่างถูกปล่อยชั่วคราว ตามมาตรา 117 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 83 ในการจับนั้น เจ้าพนักงานหรือราษฎรซึ่งทำการจับต้องแจ้งแก่ผู้ที่จะถูกจับนั้นว่าเขาต้องถูกจับแล้วสั่งให้ผู้ถูกจับไปยังที่ทำการของพนักงานสอบสวน แห่งท้องที่ที่ถูกจับพร้อมด้วยผู้จับเว้นแต่ สามารถนำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบได้ในขณะนั้น ให้นำไปที่ทำการของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบดังกล่าว แต่ถ้าจำเป็น ก็ให้จับตัวไป มาตรา 83 วรรค 2 ในกรณีที่เจ้าพนักงานเป็นผู้จับ ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกจับทราบ หากมีหมายจับให้แสดงต่อผู้ถูกจับพร้อมทั้งแจ้งด้วยว่า ผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้และถ้อยคำของผู้ถูกจับนั้นอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้ และผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความ หรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติ หรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุม ที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวกและไม่เป็นการขัดขวางการจับ หรือการควบคุมผู้ถูกจับ หรือทำให้ เกิดความไม่ปลอดภัยแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด ก็ให้เจ้าพนักงานอนุญาตให้ผู้ถูกจับดำเนินการได้ตามสมควรแก่กรณี ในการนี้ ให้ เจ้าพนักงานผู้จับนั้นบันทึกการจับดังกล่าวไว้ด้วยมาตรา 83 วรรค 3 ถ้าบุคคลซึ่งจะถูกจับขัดขวางหรือจะขัดขวางการจับหรือหลบหนีหรือพยายามจะหลบหนี ผู้ทำการจับมีอำนาจใช้วิธีหรือการป้องกันทั้งหลายเท่าที่เหมาะสมแก่พฤติการแห่งเรื่องในการจับนั้น